สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้เมื่อวานเพิ่งจะเคลียร์รถออกไป3คัน <coughs> วันนี้ว่าจะทาสีพื้นใหม่อุตส่าห์ Big Cleaning Day ไป มาใหม่อีกหนึ่งคันคันนี้48งานที่จะทำก็คือเปลี่ยนแฮนด์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นผ้าเบรกหน้าหลัง เปลี่ยนแฮนด์น้ำมันเครื่องผ้าเบรกหน้าหลังลูกค้าจะไปเชียงใหม่ ลูกค้าบอกว่าแฮนด์เดิมแฮนด์แดกไม่ไหวแน่นอนก็เลยจะเปลี่ยนแฮนด์และคราวนี้ ลูกค้าลืมเอากุญแจกลับบ้านไปด้วย เราก็เลยทำการ ถามรหัสสตาร์ทรถก็ เขาก็บอกมาเขาจำได้เขาก็บอกมาเราก็เลยบอกว่ารีโมทไม่ต้องเอามาแล้วเดี๋ยวจัดการ ไอ้นั่นให้ เราก็ใส่รหัสสตาร์ทปั๊บ โอเคเพราะว่าเราจะต้องทำการเปิดรถก่อนแล้วถึงจะถอดแบตได้ถอดฟิว ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเราถอดฟิวโดยที่ไม่เปิดกุญแจเดี๋ยวรถมันจะร้องเอา แล้วคราวนี้เราก็จะได้ทำรถแบบสบายใจวัยรุ่น ดูอันนี้เดิมๆเดิมๆมาเป็นแฮนด์แดก เดิมๆมาเป็นแฮนด์แดกเราก็จะจัดการเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ ไปลุย ดูเดิมๆก่อน คันนี้จูนกับเราไป วิ่งขี้แตกขี้แตนไปแล้วคันนี้จูนกับเราไปวิ่งขี้แตกขี้แตนไปแล้ว โอเคครับไปรุ่น ไปลุย อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566ขออนุญาตกินยาคูกัน คันนี้ 48 ปี 20 มั้ง ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย คันนี้มาเป็นแฮนด์แดก คันนี้มาเป็นแฮนด์แดกก็เจ้าของจะไปเชียงใหม่ บอกว่า จัดให้หน่อย ดูท่าแล้วแฮนด์แดกไปเชียงใหม่น่าจะไม่ไหว เจ้าของก็เลยให้เราเปลี่ยนแฮนด์ก็แฮนด์ เหลี่ยมค้างคาว 14 นิ้ว ประมาณ 13 นิ้ว 13 14 นิ้วประมาณนั้น แล้วก็สายคลัตช์ใหม่ สายเร่งใหม่ สายเบรกใหม่ ร้อยสาย เก็บสายไฟร้อยสายให้เรียบร้อย แล้วก็ผ้าเบรกหน้าหลังใหม่ ผ้าเบรกหน้าหลังใหม่คาริโต้ล้างน้ำมันเบรกเดิมออกล้างไล่ล้าง แล้วก็เติมระบบใหม่เป็นใช้ Brembo .5.1 แทน Brembo .5.1 รองรับทนอุณหภูมิได้เกิน 260 องศา ทนอุณหภูมิความร้อนจานเบรกได้เกิน 260 องศาขึ้นไป ถ้า.5 อุณหภูมิได้เกิน 230 องศา แต่ไม่เกิน 260 องศา แต่ถ้าเป็น.5.1 จะเป็นมันจะทนความร้อนเกิน 260 ขึ้นไป แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็เก็บงานอะไรให้เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรแล้วคันนี้เคยจูนกับเราไปแล้วทีหนึ่ง ก็ยังขี่ได้ดีอยู่ทุกวันนี้ ขอกินยาคูกัน เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้เรามาดูงานกัน คันนี้ก็เปลี่ยนแฮนด์ ใส่แฮนด์เก็บสายร้อยสายให้เรียบร้อย สายเบรกเหมือนเดิมเช่นเคยก็ตัดต่อเอานี่คือสายเดิม ปึ๊บมาถึงจุดนี้เราก็ตัดแล้วเราก็ใช้ชุดต่อต่อเข้ากับสายเดิมแล้วก็ชุดต่อกับสายใหม่คือชุดนี้ ปึ๊บก็ต่อเข้าเป็นตัวต่อของรถแข่งบิ๊กไบค์ตรงรุ่น รองรับแรงดันสูง แล้วก็มันก็จะล็อกกลับที่เดิมถ้าเราคำนวณตำแหน่งระยะสายได้ มันก็จะใส่ลงตำแหน่งที่ตัวล็อกเดิมสวยๆ เราจะขึ้นมาแล้วปั๊บ สายเบรกขึ้นกลับที่เดิมสายเร่ง ใหม่เนื่องจากของเดิมไม่ถึงแล้วก็สายเร่งเปลี่ยนให้ใหม่ สายคลัตช์ใหม่ สายคลัตช์ใหม่ ผ้าเบรกหน้าหลังใหม่ไล่ล้างระบบน้ำมันใหม่ให้เรียบร้อย อันนี้ คันนี้ไม่มีกุญแจไม่มีรีโมทเนื่องจากวันที่เจ้าของเอารถมาจอดแล้วเขาเอารีโมทกลับบ้านด้วย ก็เลย ถามเขา ก็เลยถามพี่เจ้าของว่า รหัสสตาร์ทรถรหัสอะไรตอนแรกเขาจะเอากลับมาให้เรา เขาจะเอากลับให้เราบอกไม่ต้องจำรหัสสตาร์ทได้ไหมถ้าจำได้บอกมาแล้วไม่ต้องรีโมทมาผมก็กดรหัสเปิดรถเอา คราวนี้เรามาดู ระบบไฟก่อนเดี๋ยวกดรหัสสตาร์ทก่อน เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้าหลัง เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาติด ติดนะ เลี้ยวซ้าย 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 ติด เบรกเบรก มือ เท้า ขาหมาก ขาหมากหน้า หน้าหลังติดครบไปสูงไปต่ำไปสูงไปต่ำไปสูงไปต่ำต๊อปไฟต๊อปไฟแต่ สตาร์ท โอเคเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปพรุ่งนี้พฤหัสศุกร์ไม่อยู่แล้วนะครับจะไป นครปฐมสุพรรณแม่สอด เจอกันใหม่เสาร์อาทิตย์นะครับไปรุ่น